รู้ไหมคะเห็นผิวหน้าสดบุ๋มสวยใสแบบนี้เนี่ยบุ๋มเคยมีปัญหาในเรื่องของผิวหน้ามาก่อนค่ะคือบุ๋มเป็นทั้งสิวฝ้ากระจุดด่างดำทั้งหน้าเลยแต่ว่าหลังจากที่บุ๋มได้ใช้เซรั่มนิสิตตัวนี้บุ๋มก็หมดปัญหาเหล่านั้นไปแล้วค่ะดูใกล้ๆเลยว่าผิวหน้าสดบุ๋มตอนนี้สวยขาวเนียนใสเงาฉ่ำวาวมีสุขภาพดีแล้วสิวฝ้ากระจุดด่างดำก็หายหมดเกลี้ยงเลยนี่เลยค่ะกล่องด้านในของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูขวดเซรั่มของเขาเลยนะคะ นี่เลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อเซรั่มของเขากันเลยดีกว่าค่ะ
เนื้อเซรั่มก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลย ทาแล้วซึมซาบเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ไม่ระคายเคืองผิว เพราะว่าเขามีสารสกัดมาจากธรรมชาติ และมีวิตามิน B3 ที่จะช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำลดเลือนริ้วรอยช่วยให้รูขุมขนกระชับ ผิวหน้าเด้งเด็กเต่งตึงขาวเนียนกระจ่างใสผิวนุ่มชุ่มชื้นอิ่มน้ำมีสุขภาพผิวหน้าที่ดี แค่ใช้ทาเป็นประจำทุกเช้าและก็ก่อนนอนนั่นเอง
บุ๋มบอกเลยจริงๆค่ะว่าเซรั่มตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยใช้แล้วเห็นผลจริงใครนะคะที่อยากมีผิวหน้าสดที่ขาวสวยเนียนใสเงาฉ่ำวาวมีสุขภาพดีเหมือนบุ๋มแบบนี้มีได้ง่ายๆแค่ใช้เซรั่มนิสิตตัวนี้เลยจ้า